โอ้เบิ่งขิง บ่ายโมงแล้ว อร่อยลูกอร่อย สวัสดีจ้าเดี๋ยวสตาร์จะพามาผัดหมี่แบบบานๆเนาะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้ะ ไข่ไก่2 ฟองพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วหวานจ้ะ ซอสหอย น้ำตาลออกหวานนะพี่น้องเลย รสดี น้ำปลา เส้นใส่เส้นนี้ แช่น้ำจนมันนิ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วใส่ผัดให้สุก ท้ายก็ใส่หอมลงไปเลยจ้าผักผัดนี้เลยนะ เส้น นี่จ้าผัดหมี่ฮ้อนๆ โอ้ควนทวนๆ เอาใส่รสนั่นนี่เนาะ ที่มีก็ได้ผัดหมี่กับใส่กรอก <laughs> สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนหวังว่าทุกคนคงจะสบายกินดีกันเนาะจ๊ะเนาะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามากินใส่กรอกอีสานกินกับขิงพี่น้องเบิ่งได้ขิงสดๆมา โอ้เบิ่งขิง เป็นตะกัดกรอบกรอบๆเนาะใส่กรอกอีสาน <laughs> ตำหุ่งเผ็ดๆผัดหมี่พี่น้องหนตะแล้วหัน หอนๆเลย ผัดหมี่ไหม หิวข้าวแห้ง บ่ายโมงแล้ว น้องไม้ผักสลัด ให้ ผักซีล่าพี่น้อง ผักแกมเข้ามาเนี่ย ครับ ผัดหมี่ออกหวาน หวานน้ำเข้มตามอมเปรี้ยวน้อยนึงเปรี้ยวเหมือนมะเขือเล่น แซ่บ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 มาเด้อมาเป็น แซ่บน้ำซอสตาย ตำไส้ปูได้พี่น้อง ตำไส้กระปู นี่กระปูทะเลดอกเข้ม เข้มแต่มัน มาลูก มัม มัม อร่อยลูก อร่อย กรอบ กรอบ อย่าพาแต่แม่ซีดเบิดคลิปเด้ออีหล่ะ ผัดหมี่ แซ่บ กินผัก อร่อยลูก ใส้กรอก เอาใส้กรอกไหม ขิงเป็นยาระบาย ขับลม เจริญอาหารแล้วกินขิง พี่น้องจ๋า มื้อเช้าเบิ่งข่าวพี่น้อง มีแต่ข่าวลุงพล เต็มหน้ายูทูบอยู่ <laughs> ก็สิเว้าจักหน่อย เดี๋ยวสิตกเทรนด์เนาะพี่น้องเนาะ ไม่เอา มีอยู่เพิ่นว่า มื้อเช้าเบิ่งข่าว ตำรวจพากันไปบุกบ้านลุงพล อาวุธครบมือเนาะ <laughs> ตำรวจไป ลุงพลไม่อยู่ หนีไปแล้วพี่น้อง บ่ได้หนีดอก แต่ว่าคิดว่าไปตั้งหลัก เดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้าไปมอบตัว คิดว่า เพราะว่ามื้อเช้านี่คนหลายแฮง ไปกัน ถ่าเบิ่งเนาะ ถ่าเบิ่งการจับกุม จักอันสื่อข่าว สำนักข่าว ยูทูบเบอร์ ชาวบ้าน โอ้ เต็มหน้าบ้านอยู่ คันออกมานี่ก็ ขออภัยจ้ะพี่น้อง พาคิมมี่ไปกินนมนอน <laughs> เฮาเว้าถึงใดแล้วเหรอ เว้าถึงอัน เรื่องลุงพลแหม เว้าถึงว่า ตำรวจบุกไปจับหน้าบ้าน ลุงพลบ่อยู่ ลุงพลหนี เดี๋ยวเพิ่นก็มามอบตัวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเตรียมการไว้โดนแล้ว เตรียมสู้คดีโดนแล้ว คันซั้นเพิ่นสิจ้างทนายตั้มเฮ็ดหยังแม่นบ่ หนีไปตั้งหลักก่อน ไปประชุมกันกับทนายเพิ่นก่อนว่าสิเอาแนวใด สาว TAI คิดว่าเด้ เพราะว่าถ้าหนีนะ บ่หนีดอก ปูเค็ม เพราะว่าคันแฮ่งหนีแฮ่งความผิดเด้ คันไปมอบตัวน่ะ จากหนักก็จะกลายเป็นเบา คันไปมอบตัวเองเด้ ประกันตัวได้ ประกันตัวสู้คดีได้ ขนาดเบิ่งข้อหานะพี่น้อง ข้อหาที่ตำรวจตั้งข้อหาจับอะ สามข้อหา ข้อหาพรากผู้เยาว์ไปจากผู้ปกครอง ทำให้เด็กถึงแก่ความตายอหย่างนี้แหละนะข้อหาเพิ่นอะสามข้อหา แต่เป็นทำนองนี้ ทำนองคล้ายๆว่าบ่ได้ตั้งใจ เฮ็ดให้น้องชมพู่ตายคล้ายๆว่าเป็นอุบัติเหตุอะ แล้วโทษมันก็จะต่างกันกับเจตนา บ่ได้ตั้งใจกับเจตนามันก็โทษต่างกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินทนายเพิ่นว่า จำคุก 3 ถึง 10 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ติดคุกอีหลีบ่ถึง 5 ปีดอกพี่น้อง แซ่บ แซ่บคัก เสียงขี้เมะ ใส้กรอกครึ่งกิโลเด้อพี่น้องเด้อ ขอใหญ่อยู่เด้ เอาคำละขอไปเลย บ่แม่นตะกล้ากินดอกพี่น้องเอ้ย กินให้มันเป็นตาแซ่บ มันก็แซ่บอีหลีแหละ ตำบักหุ่งก็แซ่บ พริก 50 เม็ดเด้อเนี่ย พริกสดซ้ำ กินเผ็ดจนสิ้นแล้วล่ะ จิบจิบ เพิ่นเด้ ขี้คุยเนาะ <laughs> บ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ตำบักหุ่งเบิดพี่น้อง เล็ม แซ่บ แซ่บอีหลีเด้มื้อนี้ ใส่พริกสดมันแซ่บ ขออนุญาตเสี่ยงใส้กรอกตอนหนึ่งไว้ <laughs> ทำท่าเบิด <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็กินบ่แม่นน้อยๆ เด้อเดี๋ยวนี้ เคิ่งหน่วยไปละ หน่วยบักใหญ่ บักหุ่งเคิ่งหน่วยกับเคิ่งโลละ หน่วยหนึ่งโลหนึ่ง โอ้ย แซ่บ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 นะพี่น้อง เบิดแล้วก็สิลาพี่ลาน้องเฮาไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มีความสุขหลายๆ ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโควิด หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสู่สิ่งสู่อย่างเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย